สวัสดีครับ อยู่กับผมช่อง Visa Speeding One อีกแล้วนะครับ วันนี้จะมารีวิววิดีโอซีดีคาราโอเกะโซคูลอัลบั้ม Soda แล้วก็ลูกทุ่งฮิตมหาชนปี 2550 หรือ 2007 นะครับ ขอเริ่มจากโซคูลโซดาก่อนนะครับ อันนี้คือโซคูลโซดาเป็นอัลบั้มชุดที่ 3 นะครับ หน้าปกจะมีรูปพี่โจ๊กพี่แจม พี่มาร์ค พี่เจมส์ครับ มุมซ้ายมีคำว่าโซคูลโซดาเป็นภาษาไทยนะครับ และมีโซคูลโซดาชื่อวงกับอัลบั้มเป็นโลโก้นะครับ มุมขวามีคำว่าคาราโอเกะรูปไมค์หัวตัว K นะครับ สลักตัว K นะครับ ซ้ายล่างมีโลโก้อัพจีเป็นรูปฝานะครับ แล้วก็มีบ้านสีเขียวโฮมคาราโอเกะตึกสามสีคาราโอเกะ for Commercial ราคา 155 บาท GM Grammy MGA นะครับ ตรงนี้เขียนว่า VCD คาราโอเกะทั้งวิดีโอ CD คาราโอเกะนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ส่วนปกจะเขียนว่าวิดีโอ CD คาราโอเกะโซคูลโซดาภาษาทั้งไทยและอังกฤษนะครับรหัสแผ่น VCD และเดือนปีที่จำหน่ายนะครับ ตรงนี้เหมือนกันนะครับ หลังปกก็มีรูปเครื่องดนตรีของวงโซคูลที่เล่นนะครับ และมีรายชื่อเพลง 10 เพลง แล้วก็มีซับอังกฤษหรือภาษาคาราโอเกะนะครับ และมี BBC Playback Control โลโก้สีส้มนะครับ และมีลายเซ็นผู้บริหารของแกรมมี่แต่โดนปั๊มทับซ้อนนะครับ ส่งลิขสิทธิ์กรกฎาคมปี 2549 รหัสแผ่น VCD ของ RS เอ้ยรหัสแผ่น VCD ของแกรมมี่รหัสแผ่น VCD ของแกรมมี่นะครับ วางยาในการเล่น36นาที45วินะครับ เจ้าของลิขสิทธิ์และจัดจำหน่ายโดย GM แกรมมี่และที่บริษัทและ MGA แล้วก็เว็บไซต์ gmgrammy.com MPEG 1 Clarity Pop Color Compact Digital Video สามารถเล่นได้บ้างแล้วก็ gmember.com นะครับ CD เพลงไทยวันที่ 10 กรกฎาคม 2549 วันจำหน่าย 14 กรกฎาคม 2549 มีบาร์โค้ดวิธีใช้คุยฟังจำนวน 10 เพลง ใบอนุญาตจะเขียนว่าโซโคอัลบั้มโซดา บริษัท GM แกรมมี่จำกัดมหาชน กท.0868/49 ผู้รองสำเนาอนุญาตกรุงเทพหมึกสีน้ำเงินนะครับ เอ้ย อนุญาตกรุงเทพหมึกสีดำนะครับ ขอไปครับพูดผิด ตัวแผ่นลักษณะนี้เป็นสีดำนะครับ แล้วก็มีโซคูลโซดาโลโก้นะครับ แล้วก็มีภาษาไทยด้วยครับ มีโลโก้อัพจีรหัสแผ่น VCD แกรมมี่ แล้วก็มีใบอนุญาตนะครับ แผ่นก็ไม่มีรอยนะครับ ข้างหลังไม่มีอะไรรูปพื้นหลังโซดานะครับซ่าๆหน่อยครับ ก็มีประมาณนี้ครับ อันนี้รายชื่อเพลงริงโทนทั้ง 10 เพลง ทั้ง 10 เพลง และวิธีการดาวน์โหลดด้วยนะครับ อันนี้คือท่านสามารถนำผลิตภัณฑ์นี้ไปแพร่เสียงแพร่ภาพได้นะครับ แล้วก็มีบทกำหนดโทษตามกฎหมายด้วย และมีโลโก้ VC คาราโอเกะข้างบนสุดนะครับ อันนี้จะเป็นรูป5 4 คนในวงโซคูนะครับ ทั้งหมด อันนี้คือเครดิตในการทำอัลบั้มนี้ว่ามีใครบ้างนะครับ แล้วก็ชื่อวงสมาชิกของ โซคูชื่อจริงตำแหน่งอะไรนะครับ แล้วก็มี นักดนตรีด้วยนะก็มีประมาณนี้ครับ แผ่นต่อไปจะเป็นลูกทุ่งฮิตมหาชนปี 2550 นะครับ อันนี้ข้างล่างจะเป็นรูปศิลปินของแกรมมี่โกลด์ทั้งหมดครับ มุมซ้ายมีคำว่ารูปตัว G คาราโอเกะนะครับ มุมขวามีคำว่าคาราโอเกะรูปไมค์เหมือนเดิมนะครับ อันนี้บอกว่ารวมสุดยอดงานเพลงลูกทุ่งที่ฮิตที่สุดแห่งในรอบปี 2550 นะครับ หรือปี 2007 มีโลโก้เจมแกรมมี่แกรมมี่บิ๊ก NGA 155 บาทครับ ตรงนี้เขียนว่า VCD คาราโอเกะต้องไทยและอังกฤษนะครับ สารกก็เหมือนกันนะครับ วิดีโอ CD คาราโอเกะลูกทุ่งฮิตมหาชนชื่ออัลบั้ม รหัสแผ่นกับ VCD เดือนปีที่จำหน่ายนะครับ ตรงนี้เหมือนกันนะครับ หลังปกก็มีรายชื่อเพลงชื่อศิลปินทั้งหมด 12 เพลงนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนปกหน้าฮิตลูกทุ่งฮิตมหาชนนะครับ ศิลปินแกรมมี่ 12 คนเหมือน 12 ศิลปินเหมือนเดิมครับ ตรงนี้ก็เหมือนกัน VC คาราโอเกะเหมือนกับซันปกนะครับ โลโก้องค์คาราโอเกะบ้านสีเขียวนะครับ The Official Website jmember.com เหมือนเดิม เว็บไซต์ karaoke.com สนุกทั้งร้องสนุกทั้งเต้น โชว์ลีลาเด่นๆในโลกออนไลน์ บาร์โค้ดรหัสแผ่น VCD ของแกรมมี่นะครับ จำนวน 12 เพลงผลิต 20 พฤศจิกายน 2550 วันจำหน่าย 4 ธันวาคม 2550 วิธีใช้เพื่อชมและฟังสงวนลิขสิทธิ์ธันวาคม 2550 นะครับ ตรงนี้เหมือนเดิมบอกไว้แล้วนะครับ ความยาวในการเล่นก็คือ running time ก็คือ 50 นาที 3 วิแล้วก็ที่อยู่แกรมมี่เหมือนเดิมนะครับ บอกไว้แล้วนะครับ ใบอนุญาตจะเขียนว่าลูกทุ่งฮิตมหาชน 2550 บริษัทเจมแกรมมี่จำกัดมหาชน กท.04683/50 ผู้รองสำเนาอนุญาตกรุงเทพมีเงินแต่มันลางหน่อยครับ ลักษณะแผ่นเป็นอย่างนี้ครับ เป็นรูปเป็นแกรมมี่โลโก้แกรมมี่กระจายตัวนะครับ สกรีนตัวเต็มตัวนะครับ มี1 ถึง 12 เพลงครับ มีโลโก้ องค์คาราโอเกะ VCD คาราโอเกะ Compact Digital Video MGA นะครับ ลูกทุ่งฮิตมหาชน ปี250ก็คล้ายๆนะครับ คล้ายๆปกหน้า แล้วก็มีคำเตือนบ้านสีเขียว เลขรหัสแผ่นกับเลขอนุญาต แล้วก็ copyright stamp นะครับ แผ่นก็ไม่มีรอยนะครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ อันนี้คล้ายๆปกหลังนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ มีโลโก้ VCD คาราโอเกะ องค์คาราโอเกะบ้านสีเขียวหมายถึงสินค้านี้อนุญาตให้ใช้เพื่อความบันเทิงภายในที่พักอาศัยอย่างเดียว แล้วก็บทกำหนดโทษนะครับ ส่งคำแนะนำ ติชมผลิตภัณฑ์ต่างๆของแกรมมี่อีกมาที่ big_comment@gmail.com นะครับ ส่วนนี้จะเป็นลิงโทนนะครับ full song และเสียงรอสาย ทั้งหมดว่าโหลดอะไรได้บ้าง และวิธีการดาวน์โหลดด้วยนะครับ อันนี้คือรายชื่อเพลงแล้วก็มีซับอังกฤษด้วย แล้วก็ชื่อศิลปินอยู่ในอัลบั้มอะไร แล้วก็คำร้องทำนองเรียบเรียงนะครับ ตรงกลางเป็นรูปศิลปินเหมือนเดิมครับ ก็มีประมาณนี้ครับ จบกันไปแล้วกับการรีวิว VCD คาราโอเกะของ 2 ชุดนี้นะครับ ถ้าเนื้อหาผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยครับ ก็คลิปนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีครับ